สวัสดีชาวเกาะ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ว่าบนเกาะมีป่าฝนไหม นะ ตอบเลยว่าไม่มีจ้า ป่าฝนจะมีบนดินแดนอุดมสมบูรณ์เท่านั้น นะครับ บนเกาะมันแห้งมากนะ มันเลยไม่มีป่านะครับ มีแต่ทะเลทราย นะ โอ้ มันก็เลยจะทำให้คุณขาดน้ำสาระไป นะครับ ปกติน้ำสาระเนี่ย ถ้าชนะจะได้เท่าไหร่ ได้3ใช่ไหมแพ้ได้2แล้วก็ถ้าทำคะแนน 20,000 คะแนน ส่วนบุคคลก็ได้อีก1นะครับ ไม่มี บนเกาะไม่มี ทางแฟรี่ก็เลยทำการชดเชยมาให้ในร้านค้าเกาะครับ อยู่ตรงไหนมาดูกัน นี่เลยครับ เข้าไปที่เกาะนี่แหละนะครับ การต่อสู้ระดับโลกเพื่ออำนาจเนี่ยแหละ เกาะทะเลเสียใจ นี่เลยครับ อันขวาสุดครับ ร้านค้าฤดูกาลกดเข้าไป นี่ไง เห็นไหม น้ำสาระสำคัญของชีวิต ภาษาอังกฤษนี่อะไรนะ Bio Essence ป่ะ นะครับ ก็มีให้แลกสัปดาห์ละ 4 ชิ้น นี่ สัปดาห์ละ 4 ชิ้น จะ reset ทุกสัปดาห์นะครับ นี่คือนับเวลาถอยหลังเพื่อจะ reset นะ โดยใช้ ผลไม้แลกนะครับ โดยใช้ผลไม้ล้ำค่าฤดูกาลแลก นี่ เพราะนั้น ผลไม้ต้องใช้ให้คุ้มนะ คุณจะแลกอะไร ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเอาน้ำสาระก่อนเลย นะครับ อ้าว แล้วผลไม้มาจากไหน มาจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แหล่งด้วยกันครับ หลัก ๆ เลยมาจากเจ้าพมร พมร นี่ ผลไม้นะครับ ผลไม้ นะผลไม้ล้ำค่าฤดูกาล แล้วก็จากกิจกรรม ตีหอต่างๆนะครับไอ้ตีป้อมเนี่ยครับ กิจกรรมตีป้อม นะคุณตีอะไรอะทำลายฐานที่มั่นคุณก็ได้ ผลไม้นะครับ คุณทำลายความทนทานคุณก็ได้ผลไม้นะครับ นี่คุณยึดครองได้คุณก็ได้ผลไม้นะครับ เห็นไหม ก็สะสมไว้แลกของรางวัลครับ นะ คิดให้ดี นะครับ ก่อนตัดสินใจส่วนตัวผมอย่างที่บอก ผมเลือกน้ำสาระแน่นอนครับ เป็น item เป็น rare item ที่ แม้จะมีเงิน ก็เติม item นี้ไม่ได้ นะครับ คุณไม่สามารถเอาเงินคุณมาซื้อน้ำสาระได้ น้ำสาระเป็น item เดียวที่เสมอภาคกันทั้ง ผู้เล่นแบบเสียตังค์เติมเงินและผู้เล่นฟรีอย่างฉัน นะ เพราะนั้นจึงถือว่าเป็น item ล้ำค่ามากนะครับ ของเพื่อนๆจะแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะขอให้มีความสุขกับ ชีวิตบนเกาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ